แคะช้าง แคะช้าง ช้างลูกกวง ดูรวยไม่รวยล่ะ เงินบานเลย นี่ นั่งนับตังค์ก่อน โอ้ย วาสนาอะไรจะดีปานนี้ นั่งนับตังค์ เก็บเบี้ยใส่ใต้ถุนร้านเนี่ย ของคุณหลวงนั่นนะ เขาสะสม เขาบอกเขาจะเอาไปเที่ยวเมืองไทย เงินพวกนี้ เขาบอกให้แคะออกมาเอาไปแลกเป็นแบงก์หรือไปซื้อของ เพราะว่าเขาไม่เอาแล้ว เงินเหรียญเนี่ยเขาไม่ใช้แล้ว เขาไม่รับแลกคืนแล้ว เดี๋ยวจะช้าเกิน มันก็ยังจะเก็บอีก เอาทยอยไปใช้ทีละเล็กทีละน้อยเนี่ย ทีละ 100 200 เดี๋ยวมันก็หมด เพราะเราซื้อของประจำ คนไม่รู้เรื่อง ให้บอก เก็บแต่แบงค์นู่น แบงค์เก่าวันนั้นก็หลอกให้เอาแบงค์เก่าไปซื้อของ อายเขาแทบตาย ดีนะร้านไทย ไอ้บ้าเนี่ย เราอุตส่าห์ย้ำว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ ใช้ได้ พอไปร้านไทยบอกใช้ไม่ได้ ยายโดนหลอกแล้ว เออ ห่ามึง ขนาดผัวกูมันยังหลอกกูเลย ไอ้เราก็ตังงิดตังงิด แบงค์ทำไมมันใหญ่จังวะ เหรียญบาท เหรียญ 2 บาท เงินสกปรกจะตายเนี่ยดู ขี้มือใครกับขี้มือใคร เธอนับเงินนับทอง เหรียญมันก็สวยนะ เป็นเหรียญทอง เหรียญเงินเหรียญทอง คนเก็บตังค์ นั่งนับตังค์เหมือนเด็กไอ้หยวนเนี่ย โอเค ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย